สวัสดีครับ วันนี้พามาชมสมเด็จหลังหนังสือจีนนะครับ สมเด็จหลังหนังสือจีน บางคนก็ว่ามีแท้ บางคนก็ว่าเก๊นะครับ ก็นานาความคิดนะครับ บ่เป็นหยังนะครับ น้อมรับทุกคำตัดสิน ทุกคนก็มีความรู้ บางคนก็บ่มีความรู้นะครับ จั่งคือผมนี่ก็บ่มีความรู้ในด้านนี้นะครับ ก็เห็นว่าเก่าดีก็เอามาให้ได้รับชมเบิ่งนะครับ รับชมเบิ่ง บางคนก็ว่ามีแท้ บางคนก็ว่าเก๊ ก็ว่ากันไปนะครับ บ่เป็นหยังนะครับ ทุกคนสามารถออกความคิดเห็นได้นะครับ แตกต่างแต่ไม่แตกแยกก็ว่ากันไปนะครับ เอามาชมด้านหลังเนาะครับ ชมด้านหลัง เนื้อหาเนี่ยก็สิเก่าแข็งแกร่งนะครับ มีมวลสารเป็นจุดๆ นะครับ มีมวลสาร ตรงนี้ก็เป็นมวลสารนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านข้างครับ ด้านข้าง ด้านข้างก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับ ด้านข้าง ด้านหลังนี่ก็สิเป็นหนังสือภาษาจีนนะครับ เรียกว่าสมเด็จหลังหนังสือจีน สมเด็จอาจารย์โต บางตำราก็ว่าคนจีนศรัทธาในสมเด็จอาจารย์โตก็เอาไปเพิ่นสร้างนะครับ สร้างก็มีเขียนชื่อภาษาจีนไว้ด้านหลังนะครับ ก็มาให้รับชมนะครับ มารับชมกัน มารับชม เก๊แท้ก็บ่เป็นหยังเนาะครับ ก็เช่าบูชามาก็ในราคาบ่แพงครับ เห็นถูกใจก็เอามานะครับ ชอบก็สะสม ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เพราะพระก็แค่นั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมวลสารนะครับ มวลสาร มวลสารสมเด็จหลังหนังสือจีนนะครับ แต่ว่าหนังสือจีนก็อ่านบ่ออกหรอกครับ อ่านบ่ออก ไม่ใช่คนจีนนะครับ ไม่ใช่คนจีน ก็มารับชม เอามาให้รับชมกันนะครับเนาะ แล้วก็เป็นแบบใดนะครับ เพราะในช่องต่างๆ มันก็มีเฮ็ดไว้คือกันนะครับ ในช่องต่างๆ มันก็มีเฮ็ดไว้คือกัน ใผสนใจข้อมูลก็ไปรับชมได้นะครับผม สำหรับผมก็บ่เก่งนะครับ บ่เก่ง แต่อยากเอามาให้รับชมเบิ่งซื่อๆ นะครับ เอามาให้รับชมเพื่อเป็นแนวทางซื่อๆ ครับ เพื่อเป็นแนวทาง ชอบก็สะสม ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เพราะแนวมื้อนี้มันบังคับกันบ่ได้นะครับ บังคับกันบ่ได้ บังคับกันไม่ได้ ชอบก็เช่า ไม่ชอบก็ผ่าน แค่นั้นนะครับ ท่านที่เข้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ